สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอล ลีกเกาหลีใต้หญิง มารายงานผลครับ เสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เป็นการพบกันระหว่างทีมพิงค์สไปเดอร์ทีมฮึงกุกของกัปตันคิมครับ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไฮพาส ทีมของโมเมธนัชชาครับ ก็ สู้กัน ได้สนุก แต่ โมเมสู้ไม่ได้ นะครับพ่ายไป 0-3 กัปตันคิมยังเป็นกัปตันคิม ที่มีความเก่งความเก๋าอยู่ แม้ว่าเซตแรกจะ สูสีถึงดิวครับ แต่ก็ใช้ประสบการณ์ความเก๋าความได้เปรียบ ของตัวตีหัวเสาซึ่งมีความสูง และความเป็นเลิศทางด้าน ร่วมกันเล่นร่วมกันตี เข้าทางครับ ชนะไป 3-0 เซต เซตแรกครับ 27-25 เซตที่ 2 ชนะ 25-21 และเซตสุดท้าย 25-19 ผลสรุป 3-0 เซตครับ นั่งดูอยู่ก็เล่าสู่ฟัง แฟนๆวอลเลย์บอล นักกีฬานี่ต้องใช้ความสูงในกีฬาประเภทวอลเลย์บอลจริงๆ เราเห็นความจริงครับ โมเมสูง 180 เซน คนที่สูง 200 เซนเนี่ย 2 เมตรนี่ ยังไงก็ได้เปรียบกับ โดดตีโดดตีนี่ คน 180 โดดตีติดบล็อก 190 195 แน่นอน ให้กำลังใจเธอครับ ทีมชนะเป็นเจ้าบ้านก็อาจจะต้องไปเยือน นะทีมที่มาเยือนเขาก็อาจจะเป็นเจ้าบ้านบ้าง เพราะยังมีการแข่งขันอีกหลายนัดครับ ให้กำลังใจโมเมทีมไฮพาร์ทต่อไป ติดตามชมติดตามเชียร์ครับติดตามบ่าวสองลูกไว้จะนำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ